นี่เลยเปิดให้ดู เนี่ยพี่เซฟก็ต้องแบ่งเงินมาลงทุนนะในกองทุน B-Care กองทุนนี้เนี่ยเขาเน้นลงทุนในกองทุนหลัก Wellington Global Healthcare Equity Fund ที่เขาจะเน้นการลงทุนในหุ้นของบริษัทที่เกี่ยวกับ Healthcare ดูอย่างพี่เซฟเนี่ยอายุไม่เท่าไหร่
อืม
ตอนนี้ก็คือปวดหลังเป็นออฟฟิศซินโดรมซะแล้วอะ
โอ้ก็จริงนะอาหารการกินเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคเป็นหนี้อะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพมันก็เลยสำคัญที่สุดจริงๆแหละ
อืม ใช่แล้วปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็เลยส่งผลให้หุ้นของบริษัท Eli Lilly ที่เป็นกองทุนหลักของ B-Care เขาทำกำไรได้เฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีแน่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต่อจากเนี้ยพี่จะเริ่มออกกำลังกายเลยแล้วก็เก็บเงินไปลงทุนด้วย
อืม
พี่จะได้มีทั้งสุขภาพกายที่ดีแล้วก็สุขภาพการเงินที่ดีด้วย
ถูกต้องนี่แหละพี่เซฟคนใหม่
ลงทุนด้วยตัวเองง่ายๆ ผ่าน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ หรือแอป BF Fund Tranding จาก BBLAM